สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่รุ่งก็จะมาทำเมนูน้ำพริกสร้างอาชีพค่ะ นั่นก็คือเมนูแจ่วปลาร้าพริกดิบนะคะ หรือว่าแจ่วปลาร้าพริกสดค่ะ ทำตามกันได้ง่ายๆเลยค่ะ รสชาตินี้แซ่บนัวมากเลยนะคะ เอาไปทำขายคู่กับผักลวกนะคะ ขายดีสุดๆเลยค่ะ ไม่รอช้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ กลับมาพบกับแม่รุ่งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่รุ่งก็จะมาทำเมนูแจ่วพริกดิบหรือว่าแจ่วพริกสดนั่นเองค่ะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีพริกจินดาแดง แล้วก็หอมแดงกระเทียมค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำมะขามเปียก น้ำปลา ผงชูรส เกลือค่ะ เราก็จะนำพริกจินดามาคั่วก่อนนะคะแม่รุ่งใช้พริกจินดาประมาณครึ่งกิโลนะ คั่วให้สุกดีเลยนะคะ คั่วให้สุกๆดีเลยนะคะ เวลาเราไปทำน้ำพริกเนี่ยจะได้หอมๆ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก็เอาขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ นำหอมแดงแล้วก็กระเทียมมาคั่วต่อเลยนะคะแม่รุ่งใช้หอมแดง2ขีดแล้วก็กระเทียม2ขีดค่ะ คั่วให้สุกๆเลยนะคะ คั่วได้ลักษณะนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปก็นำพริกมาโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ แม่รุ่งก็จะแบ่งโขลกสัก2รอบเนาะ เพราะว่าพริกเขาเยอะ แม่รุ่งก็จะเอาละเอียดประมาณนี้นะคะ ก็ จะนำพริกมาโขลกต่อให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้พริกของเราก็ละเอียดดีแล้วนะคะ แม่รุ่งก็จะตักส่วนของพริกขึ้นมาพักไว้ก่อนนะ เราก็จะนำในส่วนของหอมกระเทียมลงไปโขลกต่อเลยค่ะ แม่รุ่งก็โขลกหอมกระเทียมได้ละเอียดเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ละเอียดกว่านี้ก็สามารถนำไปปั่นได้นะ จากนี้เราก็นำพริกใส่ลงไปผสมเลยค่ะ ถ้าใครทำเยอะกว่านี้ก็สามารถ ผสมในกระมังหรือว่าชามได้นะคะ ชามกระมังได้ แต่พอดีครกแม่รุ่งใบใหญ่อยู่นะ ก็ตำพริกกับหอมกระเทียมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันค่ะ แม่รุ่งก็จะใส่เป็นเกลือลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ จะใช้เป็นน้ำปลาร้าที่เราต้มเองหรือว่าซื้อแบบขวดสำเร็จก็ได้นะคะ วิธีการปรุงก็อาจจะขึ้นอยู่กับน้ำปลาร้าด้วยนะคะว่ามีความเค็มมากน้อยแค่ไหนแม่รุ่งใส่ลงไป5ช้อนโต๊ะก่อน บางคนที่เขาทำเขาจะใส่เป็นต่อนปลาร้าลงไปด้วยนะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน ใครมีต่อนปลาร้าก็ใส่ต่อนปลาร้าลงไปด้วยก็ได้นะคะ ต่อไปก็ใส่เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ แม่รุ่งใส่เป็นน้ำมะขามเปียกแทนมะนาวนะคะ เพราะว่าตัวมะขามเปียกเนี่ย จะไม่บูดง่ายเหมือนมะนาวนะ ถ้าใช้เป็นมะนาวถ้าเป็นสูตรทำขายถ้าใช้มะนาวเนี่ยอาจจะ น้ำพริกเสียง่ายหน่อยนะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ไม่ใส่นี่ก็จะเค็มนะ ใส่ก็จะอร่อยนะคะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ รอชิมรสชาติก่อน ก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ปรุงรสชาติให้นัวๆเข้มข้นเลยนะคะ น้ำมะขามเปียกที่เราใช้นะคะ ก็จะต้องใช้เป็นน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นนะคะ คั้นเอาแต่น้ำ ถ้าใช้เป็นน้ำปกตินี่ก็จะทำให้น้ำพริกเสียง่ายเหมือนกันนะ จากนี้เราก็ชิมรสชาติได้เลยนะคะ แต่แม่รุ่งจะชิมตรงที่ติดกับสากนี่แหละ นัวมากค่ะทุกคน ปรุงรสชาติได้พอดีเลยค่ะ เพื่อนๆจะทำให้เหลวกว่านี้เพื่อให้ได้กำไรเพิ่มขึ้น หรือว่าจะทำข้นประมาณแม่รุ่งก็ได้นะคะ ประมาณนี้แต่แม่รุ่งจะเอาประมาณนี้นะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยบางคนก็จะทำเหลวกว่านี้นะคะ ทำเหลวกว่านี้ก็สามารถปรุงเครื่องปรุงลงไปเพิ่มได้อีกนะคะ เข้มข้นอร่อยมากๆเลยสูตรนี้ สามารถเก็บไว้ได้ 1-2 วันเลยนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ หลังจากนี้เราก็จะเอาไปบรรจุใส่กระปุกเลยค่ะ เราก็จะมาตักใส่กระปุกกันนะคะแม่รุ่งใช้เป็นกระปุกแบบนี้เพราะว่ามีติดบ้านอยู่แล้ว ที่จริงจะต้องใช้เป็นกระปุกน้ำพริกใสๆนะคะ ราคาเขาจะถูก ขายกระปุกละ 15-20 บาทก็ได้นะคะ ถ้าเราตักใส่ถุงพลาสติกใสๆหรือว่าถุงร้อนเนี่ย ก็ขายถุงละ 10 บาทค่ะ ขายเสริมกับน้ำพริกอย่างอื่นนะคะ หรือว่าขายคู่กับผักลวกผักต้มนะคะ ขายดีสุดๆเลยค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่รุ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ